น้องที่ร้านมีของหวานอะไรบ้างครับ
น้ำตาลค่ะพี่
โอ้ น้องชื่ออะไรคะ ฮะ ผมฝากถึง CEO ของร้าน
โอ้โห
อีแต๋นรีเวอร์ไซด์นะครับ น้องเกตสมควรจะขึ้นเป็นผู้จัดการร้าน
วันนี้เหลียงก็เอารถ Toyota Fortuner จากกรุงเทพนะครับมาส่งลูกค้าที่นครสวรรค์นะครับ เสร็จงานก็เที่ยงๆพอดีเลยหาอะไรกินกันดีกว่า ดีครับ
16
พี่อย่าไปกวนเขาดิ
13 คนเดี๋ยวตามมาอาทิตย์หน้า
ตบได้เลยฮะตบได้เลยไม่ต้องเกรงใจ
นี่ไม่เหลือง
เอาเลยพี่เอาเลย โอ้
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่นครสวรรค์ครับ
ร้านอะไรครับ
ร้านอีแต๋นรีเวอร์ไซด์ครับ
อีแต๋นริเวอร์ไซด์โอเคเขาบอกว่าร้านเนี้ยดังมากในนครสวรรค์
ครับ ครับ
เราจะมาลองกันว่าวันนี้รสชาติจะ สมคำล่ำลือไหม
ท้องว่างๆนะครับ เราจัดเครื่องดื่มก่อนเลย อากาศร้อนๆนะครับ กับเย็นๆเนี่ยมันช่างเป็นของคู่กันจริงๆนะ แล้วนั่งจิบริมแม่น้ำนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบมีความสุขจริงๆเลยครับ วันนี้เราสั่งอาหารมา 4 รายการนะครับ อร่อยทุกรายการเลยครับ ตั้งแต่ทับทิมทอดน้ำปลา ทอดมันกุ้ง หมูแดดเดียวทอด แล้วก็ผัดสะเดานะครับ หน้าตาคล้ายๆปลาดุกฟูเลยเนอะ น้องๆที่ร้านช่วยแนะนำเมนูอาหารอร่อยๆให้ได้ด้วยนะครับ บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมากริมน้ำ
บรรยากาศดีมากใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งน้องๆบริการดีมากอันนี้
อร่อยมาก อาหารอร่อยมาก แต่ยังไม่ได้กินเลยนะ
เป็นไงไหนลองอันนี้อะไรอันนี้อะไรคุณจะลองอะไรเนี่ย
กินก่อนกินก่อน
ทับทิม
อร่อย
ลำแต่แต่
อาหารอร่อยนะครับ ราคากันเอง บรรยากาศดีๆ ก็ทำให้บรรยากาศในการทานข้าวดีขึ้นไปเป็นกองเลยครับ น้องครับ ที่ร้านมีเมนูของหวานไหมครับ มีอะไรครับ
มีเป็นน้ำตาล
อุ้ย มีเป็นน้ำตาลน้ำตาลอะไรครับน้องคะ
น้ำตาล น้ำตาล
น้ำตาลหรือน้ำตาลปี๊บไหม ทรายค่ะ
ที่ร้านก็มีเมนูของหวานหลายอย่างนะครับ มีจริงๆครับ ผมสั่งมาลองก็จะเป็นเฉาก๊วยอร่อยดีครับ คนนี้เขาบอกน้ำแข็งไม่ได้เย็นทุกก้อนนะครับ นี่คนนี้คนนี้
ใช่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 
คนนี้ น้ำแข็งเย็นแค่บางก้อน
ใช่
เย็นเหรอคะ มันเย็นบางก้อน แล้วขอพี่ขอก้อนที่มันเย็นๆหน่อยได้ไหมคะ
น้ำแข็งเย็นบางก้อนเป็นไงวะ
แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงทำอย่างนั้นหนูจะรู้ได้ไหมว่าก้อนนี้มันเย็นมานี่เดี๋ยวพี่ดูดิ เอ้ยอันนี้เย็น
อย่า หมดกัน
อันนี้พี่เจ้าของร้านใช่ไหมครับ
เป็นแม่น้อง
เป็นไหมเวรละผิดผีอีกซวยเลย
อ้าวไปขันหมากมาเลย
ดังไปแน่เลยดังไปใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะจะไปแล้วค่ะ
ไม่พี่ก็บอกว่ามึงเพิ่งรู้ตัวเหรอ search ช่องอาเหลียง YouTube พี่เข้า YouTube แล้ว search ช่องอาเหลียงพาทัวร์
เดี๋ยว
แล้วก็บล็อกเลยนะพี่
บรรยากาศร้านดีมากนะครับก็จะมีทั้งห้องแอร์สองฝั่งนะครับไว้รับรอง
ครับ
แต่ถ้าอยากได้วิวสวยๆต้องมา6 โมงเย็นตรงนี้จะสวยมากเพราะว่าน้องจะผ้าใบ
เอาผ้าใบขึ้น
ใช่
และโซนนี้จะเป็นพระอาทิตย์ตกอาหารอร่อยมากผมอยู่โตโยต้า
ครับ
ก็คือลูกค้าซื้อรถแล้วก็มาส่งที่ตรงบิ๊กซี
ใช
ลูกค้าก็มาลูกค้าอยู่ที่ตากแต่ว่านัดรับเป็นครึ่งทางก็เลยมาถึงนี้แล้วก็
่
เราก็ลอง search หาร้านดังในนครสวรรค์
ใช่
อีแต๋นริเวอร์ไซด์ขึ้นมาร้านแรก
ใช่
ทายพี่นกว่าพี่นกอายุเท่าไหร่ อ่ะให้ดูหน้าดูความแก่แล้วให้ทายว่าอายุเท่าไหร่
โอ้โห
นู่นไปนู่นไปเลย
พี่นพแจกตังค์น้องเขาหน่อย
เอาไปยืนทางนู้นไปยืนทางนู้นดิ
ไม่ต้องอ่ะนู่นน่ะ ไม่ใช่เอาไปให้เกส เอาไปให้เกสด้วย
อันนี้
เอาไปให้พี่เขา
อ่า
เอาให้พี่เขา
ขอบคุณนะคะ
นี่
เฮ้ยใจร้ายมาก
เอาไปให้พี่วิ
เล่นล้อเล่น
อันนี้ไม่ใช่ติ๊บนะค่าคำขวัญน้องเขา
ค่าทำขวัญ
ที่ไปรังแกน้องเขาเมื่อกี้ ครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
ให้แถวนี้เร็วๆเร็วๆสองคนเร็ว
อันนี้น้องนุ่นอันนี้น้องเกรซนะครับน้องเกรซครับอีแตนรีเวอร์ไซด์ใช่ไหมโอเค
ไอ้ที่ อิทธินี่ตอนไปดูคอนเสิร์ตที่หอเล็กธรรมศาสตร์
อืม
อิทธิเดินลงมาแทบเหยียบกูอะ นั่งไม่มีโต๊ะนั่งอะไปนั่งอยู่ตรงทางเดินอะตรงกลางอะ
โห
นี่
โห
อิทธิพลางกูล
อืม